ครับขนาดเฟือง number ร้อยเครื่องดัดเหล็ก RB ยี่สิบห้า นะครับของ TWtools ก็ความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง จุดหนึ่งสี่ โดยประมาณนะครับ ก็มีทั้งหมด สิบ ฟัน นะครับ ความยาวช่วงปลายเพลาอยู่ เอ้ย ขนาดปลายเพลาอยู่ประมาณ สิบเจ็ด มิล ระยะนี้อยู่ประมาณ สิบหกจุดเจ็ดหก ระยะของ ความหนาของเฟืองประมาณ ยี่สิบห้าจุดศูนย์เจ็ด ยี่สิบห้า นะครับ ความโตช่วงนี้ ช่วงที่ชิดกับเฟือง สิบเก้าจุดเก้าแปด เถิบมาก็ สิบเก้าจุดสี่เจ็ด เถิบมาอีก ประมาณ สิบหกจุดเก้าเก้า นะครับ เกลียวตรงนี้เป็น เกลียว เอ็ม สิบหก ฟันละเอียดนะครับ พิษประมาณ หนึ่งจุดห้า แล้วก็จะมีร่องสำหรับใส่แหวน แหวนพับกันคายนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะใส่ริม วัดขนาดริมให้หน่อย ลองริมประมาณ หก มิล นะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือขนาด ของเครื่องที่เราจำหน่าย